เชี่ยโคตรปังอ่ะเจ๊มึงดู
ไหน
มึง
นี่ยายชลลี่แกแต่งหน้าเจ๊ให้เสร็จก่อนได้ไหมเราค่อยไปดูอ่ะ
โอ้ยก็มันเลิศอ่ะแม่ต้อ เชี่ย บิยอนเซ่มาเองปะคะ
มันก็เวอร์เกิน
อุ้ยเลิศอ่ะ
หนูลูกเอาอะไรมาเวอร์ค่ะเจ๊อะสละเวลามาให้หนูแต่งหน้าทุกวีคขนาดเนี้ยถ้าไม่ชนะก็ไม่รู้จะพูดยังไงหรอปะ
ถูกถูกถูก
นี่ก็อีกคนมันมาก
เออว่าแต่ชลลี่แกอะส่งใบสมัครที่แกจะไปแข่งแต่งหน้าหรือยังเจว่ามันใกล้จะหมดเวลาแล้วนะ
ก็หนูไม่แน่ใจอ่ะเจ๊
ไม่แน่ใจอะไรมึงดูหน้าเจ๊เจ๊ค่ะมึงดูค่ะ
แกอะไม่แน่ใจหรือว่าแกอะมีอะไรปิดบังอยู่หรือเปล่า
เออ มีอะไรมึงก็บอก ใครใคร
เบา
เห็นเสียงอะไรวะ
ๆจ้าพ่อ
ปากแดงจังเลยอะลูก ทำอะไรกันนะเสียงดังไปถึงข้างล่างเลยเนี่ย
เออ ทำทำข้อสอบพีเทสจ้า หนูหนูได้ตั้งแปดสิบคะแนนนะจ้าพ่อ
อ๋อ นี่ก็เย็นมากแล้วนะจะกลับกันตอนไหนอะลูก
เดี๋ยวพวกมันก็กลับกันแล้วจ้าพ่อ
แม่แกเตรียมกับข้าวไว้ อยู่กินกันก่อนไหม
ไม่ไม่ไม่เป็นอะไรค่ะเดี๋ยวก็กลับ
งั้นเดี๋ยวพ่อให้ชาไปส่งหน้าบ้านกันแล้วกัน
ค่ะขอบคุณค่ะจะกลับ
ไปเถอะลูก
หน้าสวยขึ้นหนาเยชลลี่ เอาอีกแล้วอีเมย์
อ้าวซิลี่เจนัทสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ
เจ๊หนูกลับก่อนนะแม่หยีมารับแล้วอ่ะ
อืมกลับดีๆลูก
กลับดีๆมันกลับดีๆ
ไปส่งกันให้ถึงบ้านล่ะ
อุ๊ย อย่าลืมนะ
ไม่ลืม
ลืมแล้วค่ะถ้าไม่บอกเอาดี ไปก่อนนะมึง
เออกลับบ้านดีๆกลับบ้านดีๆ
บ๊ายบายลูกบ๊ายบายกลับบ้านดีๆค่ะลูกสาว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายมึง
เจอกันกระเทย
ต้องมีเวลาพักผ่อนอยู่เนี่ย
ไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอกยายชลลี่ฉันน่ะยังมีเวลามาให้แกแต่งหน้าเล่นๆเลยป้า
เล่นเล่นเลยเจ้หนูจริงจังนะเนี่ย
อรรถรสค่ะลูกเจ๊ก็แค่หยอกหยอกเองป้า
แต่หนูขอบคุณเจ้มากนะที่มาเป็นแบบแต่งหน้าให้อ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกยายชลลี่อะไรที่ช่วยแกได้อ่ะฉันก็จะช่วยแกเสมอนะ แต่ เจ๊ว่ามันก็ถึงเวลาที่เจ๊ต้องไปเตรียมตัวแล้วว่าไว้เจอกันนะลูกบ๊ายบาย
บ๊ายบาย วันนี้มีอะไรกินอ่ะแม่
ของโปรดแกอยู่แล้ว แม่กำลังอุ่นอยู่เลย ไปนั่งรอก่อนไปลูกไป
โอเค
เออนี่ เพื่อนพ่อเขาบอกว่าลูกชายเขาว่าสอบติดนายร้อย เอ็งสนใจไปสอบกับเขาบ้างเปล่า
ไม่ไหวหรอกพ่อแค่เดินไปหน้าบ้านยังเหนื่อยเลย
แล้วเอ็งอยากเป็นอะไรอ่ะข้าราชการเอาไหม และอาชีพอิสระอะไรพวกนั้นพ่อไม่เอานะ
ขอคิดดูก่อนแล้วกัน
เอ็งจะคิดเรื่องของเอ็งนักหนาพ่อถามมันไปสิบรอบแล้วนะ
พอลูกเลิกเถียงกันได้แล้วค่ะ กับข้าวมาแล้วกินข้าวก่อนไป
ฮัลโหลว่าไงมึง
มึงก็พ่อกลัวดิบ่นอีกแล้วว่าอยากให้กูเป็นนายร้อย
เอ้า พ่อมึงก็รู้ไม่ใช่เหรอว่ามึงเป็นกระเทยเด็กตัวน้อยน่ารักอ่ะ
เขาก็รู้แหละแต่แบบเขาก็อยากให้กูมีเกียรติอ่ะจะได้ไม่มีใครมาว่ามาเหยียดกูมึงเก็ตปะ
เอ้า เป็นตุ๊ดก็มีเกียรติเหมือนกันไปดอก
อีเม เอเนจีขนาดเนี้ยมันเป็นตุ๊ดแทนกูมา
ก็มันจริงอ่ะแม่ เป็นอะไรก็ได้ปะ
ก็ถูกนะแต่ประเด็นคือเขาบอกไม่อยากให้กูทำอาชีพอิสระอะ
แล้ว
กูอยากเป็นช่างแต่งหน้าไงมึงลืมเหรอ
เออว่ะ เอางี้ มึงคำเอาไปเลย แต่งหน้าเลิศระดับแนวหน้าขนาดเนี้ย
โอ้ยกูกลัวพ่อด่า
โอ๊ยแต่ก็ได้เป็นนายร้อยสมใจพ่อมึงหรอก
นั่นปากเหรอ
กูรอเล่น เออ กูจะไปนอนแล้วนะ มึงก็รีบนอนด้วย เดี๋ยวตื่นสายค่ะ พรุ่งเนี้ยมาสายกูปรับทันทีละห้าสิบนะคะ
จ้าคุณแม่เดี๋ยวกูไปนอนแล้วบาย
บ๊ายบายค่ะคุณลูก
เชี่ย พ่อดีจ้ะ
อ้าวรีบไปไหนแล้ว รีบไปไหนแต่เช้านะ แจกรถไปไหน ทำไมช่างไม่ปิดประตู โตขนาดนี้แล้วของก็ไม่รู้จักเก็บ ไป
ผมมาแล้วครับ อะไรกันนะพ่อ
นี่มันอะไรชาติ พ่อถาม
ไปรับสมัครประกวดแต่งหน้า
แล้วทำไมแกถึงมีใบนี้อยู่ในห้อง
คือหนูอยากลงแข่งหนูอยากเป็นช่างแต่งหน้า
พ่อบอกไปแล้วไม่ใช่เหรอว่าไม่ให้เป็นอ่ะไอชีพอิสระพ่อไม่ให้ทำไงทำไมไม่ดูลูกคนอื่นเขาบ้างวะฮะ
คุณ ใจเย็นๆ
ไม่ได้เรื่องเลยวะ
คุณนี่
มึงเอาไปทิ้งเข้าไปแล้วมึงก็ขึ้นไปนอนปะไร้สาระ
คุณนี่ลูกเรานะคุณนี่ลูกเรานะคุณ
หนูไม่ยอมอ่ะหนูจะลงแข่งหนูอยากเป็นช่างแต่งหน้า
ชาตินี้มึงก็เสียใส่พ่อเหรอ
พ่อยังขึ้นเสียงใส่หนูเลยแถมพ่อยังไปค้นห้องหนูอีกอ่ะ
พูดอะไรนะสาระพ่อบอกให้ขึ้นห้องไปไง
ไม่ คำก็ไร้สาระสองคำก็ไร้สาระจะบังคับกันไปถึงไหนวะ
พ่อหวังดีนะที่พ่อทำเนี่ย
หวังดีอะไรของพ่อพ่อไม่เห็นนะว่าหนูไม่ชอบ นายลงนายร้อยอะไรของพ่อหนูไม่อยากเป็นหรอก
ชาติ
คุณทำไมขึ้นเสียงกับลูกขนาดนี้คิดบ้างไหมว่าลูกจะรู้สึกยังไง
เขาดูมันทำตัวดิไม่น่าไหมล่ะ
คุณ ใช่
ทำไม พ่อจะด่าจะว่าหนูก็จะลง หนูไม่ฟังหรอกคำบังคับอะไรของพ่อ
ถ้ามึงไม่เชื่อพ่อนะมึงออกจากบ้านกูไปเลยนะมึงออกไปตอนนี้เลยนะมึงออกไปให้ไวเลยชาติมึงไปเลยนะมึงไปให้ไวเลย
ชา ชาลูก คุณพอแล้วคุณทำไมคุณพูดกับลูกแบบนี้คุณ ทำไมพูดกับลูกแบบ
มึงรีบออกไปเลยชาติ
คุณชา
มึงไปเลยนะ
ชาข้างนอกมันอันตรายลูก
ปล่อยมันไปมันจะไปไหนก็ให้มันไปไปไหนไม่ได้การเดี๋ยวมันก็กลับ
คุณเงียบได้แล้ว
ยายชลลี่นี่หว่า ฮัลโหลว่าไงยายชลลี่
ฮัลโหลเจ๊ หนูโดนพ่อไล่ออกจากบ้านนะ
ฮะแล้วตอนนี้อยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่ที่ไหนไม่รู้ เดี๋ยวหนูแชร์ location ไปให้นะ
เออเออเดี๋ยวเจ๊ไปรับ
มารับหนูเลยนะแบตหนูจะหมดแล้วอะ
เออเออเออโอเคโอเคเดี๋ยวเจ๊รีบไป
คุณไม่น่าไปพูดกับลูกแบบนี้เลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ อ๋อ ใช่ของที่จะมาส่งพรุ่งนี้ไหมคะ หน้าบ้านเลยนะคะ ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
เจ้
อืมว่าไงลูก
เจ้ว่าพ่อเขาจะเป็นห่วงหนูปะ
เขาก็ต้องเป็นห่วงแกอยู่แล้วไหมยายชลลี่ เขาเป็นพ่อแกเหรอ
แต่เขาไล่หนูออกจากบ้านนะ
ฟังเจ้นะลูก ไม่มีพ่อคนไหนไม่รักลูกหรอก เพียงแต่ว่าตอนเนี้ยเขายังไม่เข้าใจแกในสิ่งที่แกทำ เอาเป็นว่าคืนเนี้ยพักผ่อนก่อนแล้วกัน พรุ่งเนี้ยค่อยเคลียร์กันทีหลัง
ขอบคุณมากนะเจ้หนูไม่คิดมากอะ
เออเอางี้ เราลองมาเปลี่ยนเรื่องคุยไหมอีดอกเอามูดจอยๆไม่ต้องเศร้าแล้วค่ะ ค่อยเคลียร์กันพรุ่งนี้เนาะ
เออเจ้
ว่าไงลูก
ทำไมเจ้ถึงอยากมาเป็น drag queen อะ
เดี๋ยวเจ๊จะเล่าให้ฟัง จนตอนนี้เจ๊ก็ทำมันมาจนถึงตอนนี้แหละลูก
โอ้ยเลิศอะเจ้
เออ แล้วแกเถอะเยชลลี่ทำไมถึงอยากเป็นช่างแต่งหน้าหรอ
ก็ปกติหนูก็แต่งหน้าเล่นๆอยู่แล้วอะ ทีนี้ เมย์มันก็บอกว่ามันรู้จัก drag queen คนหนึ่ง มันก็เลยส่งรูปเจ้มาให้หนูดู พอหนูดูอะ หนูว้าวมากเลยนะเจ้ แบบ โชว์เจ้ก็เลิศอะแถมเจ้ยังแต่งหน้าเลิศมากอีกอะ ทีนี้เมย์มันก็เลย แนะนำให้หนูรู้จักกับเจ้ ตอนหนูเห็นเจ้หนูประทับใจมาก หนูอยากเก่งให้ได้สักครึ่งหนึ่งของเจ้อะ
ฟังเจ้นะยายชลลี่ ตั้งแต่วันแรกที่ฉันได้รู้จักแกจนถึงตอนเนี้ย ไม่มีตอนไหนที่ฉันผิดหวังในตัวแกเลยนะ
หนูก็ภูมิใจในตัวเจ้มากๆเลยนะ
เออเออฉันรู้แล้วไปไปไปอาบน้ำอาบท่าไปแล้วค่อยมานอน
อืมเดี๋ยวหนูไปอาบน้ำก่อนละกัน
เออเออเออพรุ่งนี้จะได้มีแรงไปตีกับพ่อแก
เออ หนูฝากชาร์จแบตด้วย
อุ๊ยใครโทรมาหาอีชลลี่ตั้งหลายสาย แม่มันเหรอวะ
ชาติ ชาติอยู่ไหนลูก บอกแม่ได้ไหม หนูอยู่ไหนลูกชาติ
เอ่อใจเย็นๆก่อนนะคะคุณแม่ หนูนัดนะคะที่ชอบไปเล่นบ้านชลลี่บ่อยๆ คือตอนนี้น้องอยู่กับหนูที่บ้านนะคะ
ให้แม่ไปรับน้องเลยไหม บ้านหนูอยู่ตรงไหนลูก
หนูว่าให้น้องนอนค้างที่นี่อีกสักคืนดีกว่านะคะคุณแม่ อีกอย่าง ตอนนี้มันก็ดึกแล้วอะค่ะ
ทำไมเหรอลูกตอนนี้แม่ก็ไปรับน้องได้นะน้องอยู่ไหน
เออคืออย่างนี้นะคะคุณแม่ ตอนที่หนูไปเจอน้อง น้องร้องไห้หนักมากเลยค่ะ ตอนนี้น้องก็ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เอาไว้พรุ่งนี้เช้าหนูให้น้องกลับบ้านไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่ดีกว่านะคะ แต่มีอีกอย่างหนึ่งที่หนูอยากจะให้คุณแม่กับคุณพ่อดูนะคะ หนูส่งไปทางแชทของน้องชลลี่นะคะ คุณแม่ลองดูในคลิปนี้แล้วตัดสินใจอีกทีหนึ่งนะคะ คุณแม่เป็นอะไรไหมคะ
แม่ไม่เป็นไรแล้วลูก แม่ฝากน้องด้วยนะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวพวกหนูต้องรีบไปนอนแล้วนะคะ พรุ่งนี้น้องตื่นเช้าค่ะ คุณแม่ก็รีบเข้านอนนะคะ
ผมขอโทษ วันนี้ไม่ได้แต่งหน้ามาหรอ พ่อขอโทษนะลูก
ชาติ กลับมาแล้วเหรอลูก กับข้าวมาแล้วลูก
อืม น่ากินมากเลยอ่ะแม่
ต้องกินเยอะๆนะแม่ตั้งใจทำสุดฝีมือเลย
ได้เลย เฮ้ย
ชาติเล่นโทรศัพท์ทำไมอะลูก ตั้งใจกินข้าวก่อนสิ
เมย์มันทักมาแม่ ไม่ได้ตอบมันตั้งแต่เมื่อคืนละ
พ่อไปประกวดแต่งหน้ามาให้อะ พ่อเขียนให้แล้วนะ แกก็รีบไปส่งล่ะเดี๋ยวมันหมดเวลาก่อน
ขอบคุณนะพ่อ
พ่อนั่งกินข้าวด้วยกันก่อนสิ
พ่อกินไหม กินเยอะๆนะอ้วน